สวัสดีค่ะ มาพบกับหมูอ้วนชวนทำเกษตรคนนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้หมูอ้วนมีไอเดียดีๆมาฝากกับทุกคนเลยสำหรับคนที่เป็นนักปลูกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ล้างลาการปลูกไปนานนะคะ มีดินเก่าๆอยู่ จะทำดินเก่าให้มีชีวิตเนี่ยจะทำยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันกับหมูอ้วนเลยนะคะ ไปค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ใครที่มีดินเก่านะคะ แบบนี้นะคะ อย่าทิ้งเด็ดขาดเลยนะคะ ดินตัวนี้เราสามารถที่จะฟื้นคืนชีวิตให้กับดินได้นะคะ นี่ก็เป็นดินปรุงปลูกที่หมูอ้วนปลูกไปนะคะ แล้วก็หยุดปลูกไปนะคะ ดินก็จะเกิดการรัดตัวแน่นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะวิธีการคืนชีวิตให้ดินง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะบี้ดินให้ละเอียดเป็นผงนะคะ แล้วก็นำเศษวัชพืชออกให้หมด และเราก็จะเติมอาหารให้กับดินนั่นเองค่ะนะคะ วิธีการบี้ดินนะคะ เราก็จะดึงอย่างนี้ได้เลยนะคะ เศษวัชพืชเราจะทิ้งไปนะคะ ส่วนตัวดินที่มีรากของเศษวัชพืช มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทุกคนใช้ได้หมดเลยนะคะ เราจะบี้ดินให้แตก2ก้อนแล้วนะคะ ทุกคนอัตราส่วนที่หมูอ้วนอยากจะแนะนำทุกคนนะคะ ก็คือดินเก่าเนี่ย4กระถางนะคะ เดี๋ยวเราจะบี้ดินให้แตกละเอียดและเราจะใช้กระถางในการตวงนะคะ ดินเก่า4กระถาง พร้อมกับปุ๋ยหมักที่เราจะผสมฟื้นคืนชีวิตให้ดิน1กระถางนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นเศษวัชพืชอย่างนี้ให้เอาออกไปเห็นไหมคะทุกคนดินแข็งมาก ทิ้งเอาไว้นานนะคะ รากพืชก็จะรัดแน่นนะคะ เราก็แค่บี้อย่างนี้ออก ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาถึงขั้นตอนของการฟื้นคืนชีวิตดินนะคะ เราจะตวงดินทั้งหมด4กระถางนะคะ ใช้กระถางเป็นตัวตวงได้เลยนะคะ ทุกคน4กระถางเต็มๆแบบนี้นะคะ 1โอเค ดินเก่า4กระถางต่อปุ๋ย1กระถางนะคะ วิธีการทำ อันไหนคือปุ๋ยอันนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยหมักเป็ดนะคะ เป็นปุ๋ยสูตรที่มีไนโตรเจนสูง มี NPK ครบนะคะ เป็นสูตรบำรุงแล้วก็วิธีการหมักปุ๋ยของหมูอ้วนเนี่ยคือในปุ๋ยเนี่ยมีจุลินทรีย์ครบกระบวนการเลยนะคะ อันนี้คือปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักเป็ด1กระถางเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะทุกคน ดินเก่า4กระถาง ปุ๋ยหมัก1กระถาง วิธีการนะคะ เราจะผสมด้วยกันนั่นเองพอเราคลุกเคล้าปุ๋ยหมักนะคะ1ส่วนกับดินเก่า4ส่วนเข้าด้วยกันแล้วนะคะ ดินจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ พอเราจับดินมาแล้วเนี่ย ดินจะแห้งร่วนนะคะ แห้งร่วน แบบนี้นะคะ ตอนนี้เราจะฟื้นชีวิตให้เขาแล้วค่ะ ตอนนี้เราใส่ ร่างกายเข้าไปแล้วก็คือปุ๋ยหมักนะคะ ตอนนี้เราจะใส่จิตวิญญาณให้ดินนะคะ แล้วดินเนี่ยจะกลายมาเป็นดินที่มีความชุ่มชื้นได้ถนัดตาก็คือ เราจะผสมน้ำเข้าไปนั่นเองนะคะ น้ำเนี่ยจะเป็นน้ำเปล่าก็ได้นะคะ หรือถ้าใครมีปุ๋ยน้ำหมักนะคะ ก็สามารถผสมได้เลยนะคะ น้ำหมักมะพร้าว น้ำหมักซาวข้าว น้ำหมักหน่อกล้วยนะคะ สามารถที่จะผสมเข้าไปในน้ำแล้วก็คลุกเคล้ากับดินนะคะ เป็นการคืนชีวิตให้กับดินแล้วก็สามารถปลูกพืชได้เลยในเวลานั้นนะคะ เราจะผสมความชื้นก็คือน้ำนะคะ น้ำเปล่าหรือน้ำหมักต่างๆนะคะ อันนี้ของหมูอ้วนเป็นน้ำหมักนะคะ ผสมไปนะคะ ขั้นตอนนี้ถ้าดินเราดีมีชีวิตแล้วจริงๆ ดินจะซึมซับน้ำได้เองโดยอัตโนมัตินะคะ มาดูกันเลยค่ะทุกคน มาค่ะ หมูอ้วนเทน้ำเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคลุกนะคะ คลุกไปเรื่อยๆนะคะ อัตราส่วนในการคลุกน้ำนะคะ ก็แค่ฟื้นชีวิตให้กับดินนะคะ ทำให้ดินมีความชื้นขึ้นมานะคะ ไม่ต้องทำจนแฉะนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกพืชนั่นเองนะคะ เราจะต้องทำความชื้นให้เสร็จก่อนแล้วค่อยนำดินใส่กระถางนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะทุกคน หมูอ้วนก็ทำแค่นี้ ถ้าดินที่ดีจะไม่จับตัวเป็นก้อนแล้วนะคะ ก็จะแค่มีความชื้น มีสีผิวพรรณที่สวยขึ้นเข้มขึ้นนั่นเองนะคะ ด้วยคุณสมบัติของดินที่เขาจะอมน้ำเก็บไว้นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะทุกคน เริ่มเปลี่ยนสีแล้วใช่ไหมคะ เราจับดินไปตรงไหนเนี่ยก็ร่วนซุยไปตรงนั้นนะคะ เห็นไหมคะทุกคน ดินจากที่กำเหมือนเม็ดทรายตอนแรกใช่ไหมคะ กำแล้วก็ร่วงลงจากมือ แต่พอโดนความชื้นเท่านั้นก็กลายเป็นเหมือนโอเอซิสดีๆนั่นเองนะคะ นี่เห็นไหมคะ ในดินมีความชื้นจนเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวหมูอ้วนจะลดเพิ่มอีก1ขัน ความชื้นก็คือให้อยู่แค่ประมาณที่เรา สามารถปั้นดินได้นะคะ และเราก็ค่อยนำดินใส่กระถางปลูกพืชแล้วก็รดน้ำได้ตามปกตินะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะทุกคน พยายามคลุกดินให้มีความชื้นก่อนที่จะนำใส่กระถางปลูกนะคะ เพราะว่า ถ้าเรานำดินที่ไม่มีความชื้นใส่กระถางปลูกเนี่ย เวลาไปปลูกอะน้ำอาจจะผ่านดินและดินเนี่ยก็จะปล่อยน้ำเร็วเกินไปนะคะทำให้ดินนะเก็บความชื้นได้น้อยนั่นเอง นี่แหละคือการคืนชีวิตให้ดินแล้ว เดี๋ยวหมูอ้วนจะพาไปดูดินดีที่มีชีวิตก็คือดินปรุงปลูกเนี่ยก่อนใช้มันจะมีลักษณะยังไงและพอเราคืนชีวิตให้กับดินปรุงปลูกเก่าเนี่ย ลักษณะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันนี้คือดินปรุงปลูกที่เราเพิ่งฟื้นคืนชีวิต ให้กับเขา อันนี้คือดินปรุงปลูกใหม่ๆที่ยังไม่ได้ใช้ เราเอามาเทียบกันเลยนะคะทุกคน ดินดีมีชีวิตแล้ว แค่นี้เองนะคะ ทุกคนก็จะสามารถ ปลูกพืชปลูกผักได้แล้ว ใส่กระถางค่ะ เวลาปลูกพืชนะคะ พยายามใส่ดินอยู่แค่ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องใส่ปุ๋ยอีกนะคะ จะได้มีพื้นที่เอาไว้รับน้ำรับปุ๋ยนะคะ เห็นไหมคะ เราจะใส่ดินแค่ประมาณนี้ อันนี้คือพร้อมปลูกเลยนะทุกคน ทำตอนนั้นก็ปลูกตอนนั้นได้เลย ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นนะคะ เท่านี้นะคะ เราก็จะคืนชีวิตให้ดินได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหมูอ้วนจะเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเลยนะคะ นี่คือดินเก่าที่เรานำมาฟื้นคืนชีวิตให้เขาเพียงเติมปุ๋ยหมักเป็ดแล้วคลุกผสมน้ำเข้าไป ดินจะมีลักษณะแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือดินปรุงปลูกใหม่ๆเลยที่ทุกคนได้ไปจากหมูอ้วนก็จะมีลักษณะแบบนี้ มีความชื้นระดับนี้นะคะ อันนี้หมูอ้วนก็คือผสมน้ำแล้วนะคะ ก็เลยอันนี้ ง่ายมาก กลายเป็นดินดีที่มีคุณภาพเหมือนเดิมทุกประการนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะทุกคน คล้ายคลึงเหมือนกันมากนะคะ อันนี้คือดินใหม่นะคะ ความชื้นจะอยู่ระดับนี้จับแล้วร่วนซุยนะคะ ถ้าใครเอามือสัมผัสเนี่ยจะนุ่มมือมากนะคะ อันนี้คือดินเก่าที่เราปรุงใหม่นะคะ เพียงเติมน้ำและปุ๋ยลงไปนะคะ ดินก็จะร่วนซุยเท่ากัน มีเก็บความชื้นได้เหมือนฟองน้ำเลยนะคะ แค่นี้เองปลูกได้เลยค่ะทุกคน หมูอ้วนคลุกเสร็จนำใส่กระถางแล้วก็เอาต้นกล้าปลูกแบบนี้ นะคะ เห็นไหมคะทุกคน ดินจะนุ่มเหมือนเดิมทุกประการ นะคะนี่ใครที่ปลูกผักในกระบะในแปลงปลูกแบบนี้นะคะ ง่ายมากเลยนะคะ เมื่อเราปลูกผักเสร็จแล้วเราทิ้งดินเอาไว้แบบนี้นะคะ ลักษณะเดียวกันเลยก็คือดินก็จะเริ่มแห้งแล้วนะคะ มีความแห้งมีความร่วนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็แค่พรวนดินนะคะทำวิธีการเดียวกันพลิกหน้าดินขึ้นมานะคะ ถ้าเราพลิกหน้าดินขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะบดดินให้ร่วนซุยแบบเดียวกับที่เราทำในกระถางเมื่อกี้นี้ทุกอย่างนะคะทำให้ครบทั้งแปลงนะคะ พอได้ดินที่ร่วนซุยแบบนี้แล้ว ก่อนจะปลูกก็เพียงแค่เติมปุ๋ยหมักเข้าไปนั่นเองนะคะ อัตราส่วนก็คือ 4:1 เหมือนเดิมนะคะ ตีต่างเอาง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเราแบ่งเป็นตารางเมตรก็ได้นะคะ อย่างกระบะนี้มีความยาวทั้งหมด 3 ตารางเมตรนะคะ เราก็จะใส่ปุ๋ยที่ตารางเมตรละ 3 กิโลนั่นเองนะคะ ถ้า 3 ตารางเมตรเนี่ยก็คือ 9 กิโลนะคะ คำนวณง่ายๆแบบนี้ 9-10 กิโลเนี่ยใส่ไปได้เลยทุกคน แล้วก็คลุกเคล้าเข้าด้วยกันรดน้ำปลูกผักได้เหมือนเดิมนะคะ นี่คือวิธีการคืนชีวิตให้ดินไม่ว่าจะเป็นดินแบบกระถางนะคะ หรือแบบกระบะแบบนี้นะคะ เพียงแค่คุณมีดินเก่าดินเดิมนะคะ ไม่ว่าจะทิ้งการปลูกไปนานแค่ไหน ถ้าตั้งใจจะกลับมาปลูกใหม่ ก็แค่เติมปุ๋ยแล้วก็รดน้ำแล้วก็พร้อมปลูกนะคะ ดินดีก็จะมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การฟื้นคืนชีวิตให้ดินของหมูอ้วนก็ได้แนะนำทุกคนจบลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่านะคะทุกคนเนี่ยจะได้นำไปใช้ประโยชน์ในสวนที่บ้านของตัวเองนะคะค่ะ ส่วนใครที่อยากจะได้สินค้าอื่นๆของหมูอ้วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินปรุงปลูกปุ๋ยหมักเป็ดน้ำหมัก3สูตรเนี่ยก็สามารถทักมาหาหมูอ้วนได้เลย หมูอ้วนมีสินค้าลงขายในทุกแพลตฟอร์มของโลกโซเชียลเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok Line My Shop นะคะ หรือแฟนเพจ Facebook หมูอ้วนชวนทำเกษตรเนี่ยก็สามารถ search หาได้เลยนะคะ มีสินค้าไว้บริการ 24 ชั่วโมง แต่ใครที่มีปัญหาในการปลูกอยากจะปรึกษาใครสักคนหนึ่งก็สามารถทักมาหาหมูอ้วนได้ที่ ID Line ด้านล่างด้านนี้ได้เลยเหมือนเดิมนะคะ @wib1515 แล้วคุณจะรู้ถึงการปลูกผักที่ปลอดสารพิษแล้วได้กินผักที่ดีมีคุณภาพปลอดภัยต่อร่างกายของตัวเองนะคะ ด้วยการปลูกผักปลอดสารพิษทานกันเองแบบหมูอ้วนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้หมูอ้วนก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ดินปรุงปลูกไปแล้วค่ะ ดูทุกคนอันนี้เป็นงานแน่นหนามากงานเชื่อมหัวน็อตนะคะ เชื่อมหัวน็อตขันน็อตเอาไว้ยึดแน่นมากยกได้โยก ไม่โยกเลยนะคะ ทุกคนเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาไม่มีโยกนะคะ แน่นหนามาตรฐานมากเลยนะคะ ตัวนี้สำหรับวางกระถางหรือวางอะไรก็ได้อเนกประสงค์นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะเอากระถางมาวางกัน วางไปปุ๊บ วางชั้นสำหรับวางกระถางได้เลย ว้าว ความสูงเนี่ยอยู่ในระดับที่แบบว่าหมูอ้วนน่ะสูง 159 นะคะ ก็ไม่ต้องไปยกแขนมากหรือวางแขนจนต่ำเกินไปนะคะ ก็อยู่ระดับนี้พอดีเลย <laughs>